สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เวลา 3:30นะครับ แดดส่องหน้าพอดี ได้ยินว่ามีรถมาขายของนะ เดี๋ยวเราจะไปดูดีกว่าว่า รถมาขายอะไรแล้วก็มีอะไรน่าทานบ้าง ชื่อนี่ก็เป็น หอพักของแรงงานไทยในไต้หวันนะครับ สะอาดกว้างขวางโล่งและลมพัดเย็นตลอดเวลา
ถ่ายไปหมดเลยนะ
ไปตลาดกันมาแล้วเหรอคะ
ไปมาแล้วจ้า
ไม่บอกกันบ้างเลยอยากจะไปด้วย
ไปเลยมาขาล่ามหมดเลยจ้า
<laughs> ไปทางนี้เหรอ
นี่แหละไปนี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เดี๋ยววันหลังไปยาไปแล้วถ้าไม่เจอนะป่านะ นี่เขากำลังก่อสร้างนะ เป็น แรงงานของเวียดนาม
ไปได้แต่ว่าที่หลัง
โอ้ยโอ้ยเครื่องบินขึ้นเครื่องบินขึ้นพอดีเลย มองในกล้องมันอาจจะไกลนะแต่จริงมันลำใหญ่มาก ใกล้แค่นิดเดียวเองอ่ะเหมือนจะเอื้อมถึงอะ ไหนอะเขาขายกันตรงไหนอะ เดี๋ยวนะ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆที่พักแรงงานไทยในไต้หวันนะคะ นี่ก็เป็นหน้าแบบว่าหน้าแบบถนนนี่ก็คือหอพักไง ตรงนี้มาเล่นแบดกันตอนเย็นนะสนุก แบดมินไม่ใช่แบดมินตันไอเนี่ย ตีไม้ขนไก่อะ เอ้าขายตรงไหนวะ ไม่มีเด้อ โดนแกงเหรอเนี่ย ไม่มีอะไรขาย โดนแกงจ้ะไม่มีจ้ะหรือเขากลับไปแล้วแหละคงมีแต่ว่ากลับไปแล้วไง ไม่เป็นไรหรอกยังไงก็กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับใครที่ สนใจมาทำงานประเทศไต้หวันก็ inbox มาถามได้แล้วก็เดี๋ยวไปจะทิ้ง ID Line เอาไว้นะครับ ทักไลน์อย่างเดียวดีกว่าเพราะว่า Facebook อะมีคนทักมาเยอะมันจะไม่ค่อยตอบไงแต่ว่าถ้าเป็นไลน์ไปจะตอบไลน์เพราะว่า ไลน์มันไม่เด้งมั่วไง จะเน้นแบบว่างานเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ